เคยสงสัยไหมคะว่าเวลาที่กองทัพที่ยิ่งใหญ่อย่างโรมันแพ้สงครามแล้วทหารกล้าที่โดนจับเป็นเชลยเนี่ยชะตากรรมพวกเขาจะจบลงยังไงโดนปล่อยตัวโดนไถ่หรือว่าโดนขายเป็นทาสในตลาดวันนี้นะคะเราจะพาไปดูตัวอย่างความโหดร้ายและเรื่องราวสุดช็อกตั้งแต่การถูกบังคับแต่งหญิงเดินโชว์อายหลังศึกคาราเอไปจนถึงการที่บางคนนะคะต้องกลายเป็นเครื่องสังเวยในพิธีสุดสยองของชนเผ่าเยอรมนิกสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องแว่นกลม Podcast รายการที่จะพาทุกคนดำดิ่งผ่านเรื่องราวในอดีตตำนานและสิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์และวันนี้นะคะไอเนี่ยจะพาทุกคนไปดูความโหดร้ายของชีวิตเชลยศึกโรมันกันค่ะเวลาที่ทหารโรมันนะคะสู้รบแพ้เนี่ยโดนจับเป็นเชลยเป็นเรื่องปกติสุดๆเลยล่ะค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าสถานการณ์และอารมณ์ของพวกที่จับมาได้เนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรแต่วิธีที่เจอบ่อยสุดๆก็คือโดนขายเป็นทาสนี่แหละค่ะพวกเขาจะถูกลากไปขายในตลาดทาสแบบไม่มีใครสนใจบางคนเนี่ยก็ถูกส่งไปทำงานในไร่นาบางคนก็ต้องเป็นทาสรับใช้ในบ้านเศรษฐีฝ่ายตรงข้ามนั่นเองค่ะเรามาเริ่มกันที่ราคาค่าตัวแล้วก็ดีกรีทหารกล้ากันเลยนะกันนะคะราคาตลาดของเชลยศึกเนี่ยมันแล้วแต่เกรดเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นฝีมือภูมิหลังหรือแม้แต่ที่โดนจับแต่ประเด็นก็คือแค่เป็นทหารโรมันที่ผ่านการฝึกแถมร่างกายเนี่ยยังแข็งแรงอยู่เลยราคาเนี่ยก็ดีขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะยกตัวอย่างความโหดแบบพลิกๆเลยก็คือหลังยุทธการคาราเอค่ะปีห้าสิบสามก่อนคริสตกาลที่ชาวพาเทียนะคะโชว์เทพชนะโรมันพลูทาร์กนะคะเขาเล่าว่ามีเชลยคนหนึ่งที่หน้าตาเนี่ยดันไปเหมือนคาซุสผู้บัญชาการโรมันที่ตายไปพอดีเป๊ะพวกพาเทียเนี่ยเลยจัดฉากให้เชลยคนนั้นโดนจับแต่งหญิงแล้วบังคับให้เดินโชว์อายไปทั่วเมืองพาเทียแถมเชลยโรมันคนอื่นเนี่ยก็ต้องยืนมองแล้วทำท่าวันทยาหัตถ์ให้กับคาซุสปลอมซึ่งนี่มันก็คือการหยามเหยียดศักดิ์ศรีกันสุดๆเลยล่ะค่ะส่วนในเรื่องเงินไถ่แล้วก็การดิวแบบลับๆเนี่ยบางทีมันก็มีลุ้นนะคะถ้าครอบครัวหรือว่าเพื่อนร่วมรบเนี่ยมีเงินมากพอก็สามารถขอไถ่ถอนตัวกลับมาได้นี่เป็นเรื่องปกติสำหรับนายทหารใหญ่ๆหรือพวกที่มีความสำคัญมากๆเพราะมีค่าทางการเมืองสูงนั่นเองค่ะบางครั้งจักรวรรดิโรมันเองเนี่ยก็ต้องลงมาเจรจาขอไถ่ตัวคนสำคัญสำคัญเพื่อรักษาขวัญทหารไม่ให้เสียศูนย์พวกเขาเนี่ยก็จะใช้เล่ห์เหลี่ยมทางการทูตแบบที่เคยใช้มานั่นแหละค่ะเพื่อให้ได้คนของตัวเองกลับไปอย่างตอนสงครามกับฮันนิบาลในช่วงปีสองร้อยสิบแปดถึงสองร้อยหนึ่งก่อนคริสตกาลเนี่ยหลังโดนตีหนักๆอย่างที่คานายปีสองร้อยสิบหกก่อนคริสตกาลนะคะการแลกตัวเชลยก็เป็นทางออกหลักเพื่อชดเชยความเสียหายพวกเขาก็ใช้เชลยโรมันนะคะเป็นหมากต่อรองเพื่อแลกกับชาวโรมันที่ถูกพวกคาเทสจับไปนั่นเองค่ะแล้วก็มีเรื่องน่าดีใจหน่อยๆอีกครั้งสี่สิบปีหลังเหตุการณ์ที่ป่าทูเทนเบิร์กนะคะที่ทหารโรมันโดนพวกชนเผ่าเยอรมนิกจับเป็นทาสนานหลายปีในที่สุดเนี่ยก็มีทหารที่รอดชีวิตได้กลับบ้านตอนที่นายพลพอมโปนิอุสเซคุสตุสนะคะนำทัพบุกไปช่วยนั่นเองค่ะแต่ทว่าก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะโชคดีแบบนั้นคนที่อยู่ชายแดนห่างไกล หรือพวกทหารชั้นผู้น้อยที่ไม่มีเส้นสาย หรือไม่มีเงินมากพอเนี่ยก็โดนขายเป็นทาสแบบไม่มีวันกลับต้องทนรับชะตากรรมอันแสนสาหัสไปเลยล่ะค่ะ แต่ทว่ามันก็จะมีนานๆทีนะคะ ก็จะมีกรณีผู้ที่ชนะปล่อยตัวฟรีๆโดยไม่เรียกค่าไถ่เหตุผลง่ายๆ คืออยากเอาใจโรมไว้ก่อน หรือบางทีนะคะก็ให้ปล่อยตัวไปพร้อมกับข้อเสนอว่าถ้าเป็นอิสระแล้วมาเป็นพวกเดียวกันกับเรานะ พวกเขาอาจจะต้องไปช่วยรักษาพื้นที่สำคัญ หรือแอบเอาข้อมูลกลับไปให้ฝ่ายผู้ชนะก็ได้ เป็นการ win-win แบบแปลกๆนะคะ ที่ช่วยให้ผู้ชนะเนี่ยคุมพื้นที่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือความตาย แน่นอนว่าทางเลือกที่โหดที่สุดเนี่ยก็คือความตายค่ะ นักประวัติศาสตร์ทาซิสทุสนะคะเล่าว่าหลังแพ้ที่ทูเทนเบิร์กนายทหารโรมันที่ถูกจับมาเนี่ยถูกพวกชนเผ่าเยอรมนิกนำไปสังเวยในพิธีทางศาสนาของพวกเขาบางคนนะคะถึงขั้นต้มในหม้อแล้วเอาเศษกระดูกไปทำพิธีกรรมด้วย เป็นวัฒนธรรมที่น่ากลัวมากๆในยุคนั้นเลยล่ะค่ะ สรุปสั้นๆเลยก็คือการตกเป็นเชลยของทหารโรมันเนี่ยมันคือการสุ่มเสี่ยงระหว่างทาสการแลกเปลี่ยนและความตายที่น่าสยดสยองนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ไอก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังคลิปนี้จนจบ และถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ช่องแว่นกลม Podcast ไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ